รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านรวมตัวกันเรียกร้องเจ้าอาวาสกลางออกมาชี้แจงเงินและปัจจัยในวัดหลังรับปากจะชี้แจงในวันนี้ แต่กลับหายเงียบหลบหนี จากกรณีกลุ่มชาวบ้านในตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา นับสิบรายได้รวมตัวกันลงชื่อเพื่อเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อถอดถอนเจ้าอาวาสวัดหนองลีตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยชาวบ้านอ้างว่าเจ้าอาวาสรูปดังกล่าว นั้นมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง เช่นเรื่องการพูดจาไม่เหมาะสมกับพระ โดยเฉพาะพระที่อยู่ในตำแหน่งเจ้าอาวาสไม่ยอมให้ชาวบ้านตรวจสอบบัญชีวัด นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมที่ชอบไล่พระลูกวัดออกจากวัด จนทำให้ปัจจุบันนี้เหลือพระภายในวัดอยู่เพียงรูปเดียวคือเจ้าอาวาส
หรือ ทางสงฆ์ วัดนี่ดูครับชาวบ้านเราก็ไม่มากครับ
และยังมีพฤติกรรมหลายอย่างที่ทาง ชาวบ้านรู้แต่ยังไม่มีหลักฐาน
แต่อีกสักพักหนึ่งมันก็จะมากขึ้นนี้
ที่จะนำเสนอ ได้ล่าสุดชาวบ้านได้รวมตัวกันอีกครั้งที่วัดหนองลีตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาและได้เรียกร้อง
จะบานปลายไปกว่านี้ วันนี้ ชาวบ้านมา น้อยเกินไปหรืออย่างไร
รวมตัวกันกับชาวบ้านประกาศเครื่องขยายเสียงเรียกร้องให้ทางเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
หรือจะให้เราไป ครับผม
และเรื่องที่ว่าจะมาชี้แจงก็หายเงียบไป
ไปดูแลหรือว่าทรัพย์สมบัติ
หลบหนีชาวบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนโดยมีนางเรนูแกนนำชาวบ้านได้ประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้
ไปไหน ไปส่งใครมาดูแล
โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ได้ถือป้ายประท้วง
ให้ชาวบ้านดูแลทรัพย์สิน ส่วนรวม
เพื่อไม่ยอมรับเจ้าอาวาสองค์ดังกล่าว
ถือว่า
และมีการกล่าวโจมตีเจ้าอาวาสเป็นระยะ แต่ภายในวัดก็ยังคงเงียบสงบไม่มีเจ้าอาวาสหรือมีพระออกมาชี้แจงแต่อย่างใด ซึ่งชาวบ้านก็ยังคงปักหลัก
จะบานปลายไปกว่านี้
ยืนชูป้ายกันบริเวณที่ในวัดของหนองลีกันอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ ชาวบ้านมา
รอเพื่อ
น้อยเกินไปหรืออย่างไร
ทางให้ทางเจ้าอาวาสออกมาชี้แจงแต่ก็ยังไม่มีผล
หรือจะให้เราไป มาเราจะไปหาท่านคืนนี้ รอนิดนึงไปดูมัน ไปปกครอง ก็ไม่เห็นมีใครมาดูแล ใครจะรับผิดชอบของภายในวัด หรือ ผู้ปกครอง ของหมู่บ้าน ที่เป็นใหญ่ในหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่ ก็ไม่เห็นมีใครออกมา กรรมการวัด ที่ท่านเจ้าอาวาสได้แต่งตั้งขึ้นมาใหม่ ก็ไม่เห็น มีใครออกมาชี้แจงให้ชาวบ้าน ได้รู้ได้เห็น จะปล่อยให้ชาวบ้าน นั่งเฝ้าวัดหมดวันหมดคืนอยู่อย่างนี้เนี่ย
คนทุกๆท่านนะคะ แล้วขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปนะคะ ที่อยู่ที่นี่ ไม่มีแล้วค่ะ แต่อยู่ที่ ทั่ว ทิศเลยค่ะ ที่ท่านดี ดิฉันก็ขออนุญาตด้วยนะคะ ดิฉันเป็นศาสนาพุทธ ไม่ได้เกลียดชังพระ ดิฉันรักศาสนาพุทธ รักพระ แต่พระที่ดีก็มีมาก พระที่เลวก็มีมาก แต่พระ รูปนี้ ทำให้พวกเราชาวบ้าน ต้องทนทุกข์ทรมานมาเกือบ10 ปีค่ะ ทำอะไรชาวบ้านไม่มีปากมีเสียงจะพูดได้ จะปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ ไล่อย่างเดียว ครั้งแล้วครั้งเล่า พระที่ท่านเสียที่อยู่มาก่อนเกือบ10 20 ปี ท่านเสียชีวิตมรณภาพนะคะ ไปรักษาที่โรงพยาบาลจะเอากลับมาวัดชาวบ้าน